กระแสตีกลับอย่างหนักพี่น้องสำหรับเกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะที่ทำการแสดงค่ำคืนที่ผ่านมาทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC ต่างกับผิดหวังไปตามๆกันพี่น้องคะบ่สมการโปรโมทบ่สมซาสมลือบ่สมราคาหมอลำร้อยล้าน ต่างๆนานาที่หลายๆคนค่ะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะพี่น้องคะแต่ใดๆแล้วต้องทำความเข้าใจนิดนึงพี่น้องคะอาจจะมีสื่อหลายๆช่องหลายๆสื่อที่นำเสนอข่าวที่แบบคลาดเคลื่อนหรือบิดเบือนไปนะคะพี่น้องคะเพราะว่าการที่หลายๆคนซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปก็เกือบหมื่นละพี่น้องถือว่าเป็นอีหยังที่เยอะมากๆสำหรับการซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วก็บัตรหน้างานอีกพี่น้องถือว่าเป็นอีหยังที่หลายๆคนจับตามองแล้วก็อยากเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการของเกรียงไกรอีสานศิลป์แต่พอได้เห็นทำนั่นพี่น้องพอได้เห็นแค่นั้นเอง กระแสตีกลับเพราะว่าคนหลายๆคนเข้าใจว่าการโปรโมทของมื้อคืนที่ผ่านมาการแสดงของมื้อคืนที่ผ่านมาสิเป็นการเปิดวงเป็นการโชว์เปิดวงครั้งของเกรียงไกรอีสานศิลป์นะคะพี่น้องแต่ใดๆแล้วนะคะทางด้านบอสตั้มนะคะเพิ่นก็ได้ออกมาประกาศออกมาโพสต์นะคะบอกว่าขออภัยหากแฟนคิดว่าเปิดวงเราไม่ได้เปิดวงแต่นำบางส่วนนำฉากนำเวทีแสงสีเสียงและกะอะไรเป็นบางส่วนออกมาให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งเท่านั้นเองพี่น้องไม่ใช่การเปิดวงแต่ถ้าเป็นการเปิดฤดูกาลหรือเปิดวงมันจะยิ่งใหญ่อลังการมากกว่านี้อันนี้คือการเตรียมความพร้อมให้วางสั่นพี่น้องเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่ามีหลายๆคนพี่น้องคะที่บ่เข้าใจแล้วก็เอาจับมาเป็นดราม่าว่าบ่สมคำเว้าบ่สมโปรโมทต่างๆนานาพี่น้องมาเบิ่งอย่างเช่นคอมเมนต์นี้พี่น้องยายสิต้องขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นี้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่หลายๆคนก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันพี่น้องคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอลังการพร้อมออกงานแต่ในใจก็คิดว่าทางวงคงเตรียมความพร้อมพอสมควรอันนี้ดูจากการโปรโมทคิดว่าต้องมีของปล่อยเพราะเป็นกระแสครั้งแรกเรียกเจ้าภาพสร้างโปรไฟล์สร้างความประทับใจเรียกเจ้าภาพแต่นั่งดูตั้งแต่เพลงแรก ฮะ แล้วก็ฮะอีกนะคะพี่น้องคะ มีคำถามมากมายไปหมด ถ้านี่คือการโยนหินถามทาง ก่อนทำโชว์ออกมาจริง ใช้คำว่าอ่อมได้เลย เป็นกำลังใจให้และยังจะคนติดตามเป็น FC ต่อไป แต่ครั้งหน้า อย่าให้ลงดีเทล อยากให้ลงดีเทลการแสดงให้หน่อยครับ พอมันเสียค่าบัตร มันก็เริ่มคาดหวัง พอมันเฟล เอากลับมายากนะครับ ความรู้สึก อะไรหรืออะไรคือจัดเต็มวงแบบทุกระบบ หรือผมเข้าใจผิด นี่ขนาดนอนดูอยู่บ้านยังขนาดนี้ คนที่ขับรถข้ามจังหวัดไปหน้างานยิ่งกว่านี้หลายเท่า เนี่ยพี่น้อง นี่คือแค่คอมเมนต์เดียว ความรู้สึกของคนคนเดียว ที่ออกมาแสดงความรู้สึกข้างใน ที่แบบว่า คิดว่าสิก่อนนี้ล่ะไปพี่น้อง คิดว่าสิเป็นการโยนหินถามทางที่อลังการกว่านี้ เป็นการที่แบบว่า คิดว่าสิเฮ็ดยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่ใดๆแล้วทางบอสเพิ่นก็ได้ออกมาบอกว่านี่ไม่ใช่การเปิดวง เป็นแค่การแบบ เขาเอิ้นเตรียมความพร้อมซื่อๆแหมพี่น้อง แล้วความรู้สึกของคนที่เข้าไปดูล่ะ คนที่เขาซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปล่ะ เขาสิมีความรู้สึกเฟลส่ำใดว่าซั่นพี่น้อง แล้วพอมีคอมเมนต์นี้ยาวเหยียดนะคะ ก็มีคอมเมนต์ต่อมาอีกบอกว่า ใช่ครับ ฮะ ฮะ เต็มไปหมดเลย ดูได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ออกจากไลฟ์เลยว่าซั่นพี่น้อง แล้วต่อมาอีกก็บอกว่าจริงค่ะ แค่ฟังชื่อแขกรับเชิญก็ฮะเหมือนกันครับ พี่น้อง จากใจการที่ได้ทำกลุ่มปิด คนเชื่อไปแล้วว่าต้องมีงานโชว์มาขายแดนเซอร์ต่างๆ บางคนตั้งใจซื้อบัตรเข้าไปเพราะอยากดูอะไร เพราะอยากดูอะไรที่มากกว่านะคะ อย่างเช่นแดนทีมที่จ้างมา คนที่จะอยากจ้างบางคนไม่รู้ได้ว่าเป็นแดนทีม เห็นผลงานในกลุ่มปิด ถึงขั้นฮะฮะ แล้วก็ฮะอีก คนบางกลุ่มเห็นทำกลุ่มปิดเพราะเป็นหมอลำใหม่ มาติดตามดูอะไรต่างๆ นึกว่าเอางานโชว์มาขาย เห็นทำกลุ่มปิดไหม นึกว่าจะปล่อยของแบบบึมบึม บางคนบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้เบิ่งศิลปินรับเชิญเด้ ตั้งใจไปชมผลงาน ว่าซั่นพี่น้อง คือคอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็มีแต่คอมเมนต์ยาวๆ พี่น้อง ยายสิทธิ์ก็ขออนุญาตอ่านส่ำนี้นะคะ เพราะว่าอ่านบ่หมดดอกพี่น้อง แต่สรุปแล้ว คืองานนี้ทำเอาหลายๆ คนผิดหวังไปตามๆ กันพี่น้อง เพราะว่าความตั้งใจที่ไปเบิ่ง บางคนกะสิเข้าใจ บางคนส่วนมากแล้วบ่เข้าใจแหละพี่น้อง คิดว่าสิเป็นการเปิดโตอย่างอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่สมฉายาสมสรรพนามว่าหมอลำร้อยล้านอีหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วความคาดหวังของคนกลุ่มนั้นก็เหมือนกับเฟลลงไปทันที เพราะว่าไปเห็นการโชว์หรือว่าการอะไรต่างๆ แล้ว คือมันบ่สมกับโปรโมท ให้เพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้อง สำหรับงานนี้นะคะพี่น้องคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าหลายๆ คนก็สิมีความรู้สึกเดียวกัน แต่ยายสิทธิ์ก็อยากให้ทำความเข้าใจนะคะ ยายสิทธิ์ขอเว้าเป็นกลาง เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าใช้คำว่าเปิดวงจักเทื่ออีหลีพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใช้คำว่าเปิดวงครั้งแรกเนี่ย เพิ่นถือว่าเป็นการแบบเตรียมความพร้อม เป็นการโชว์แสงสีเสียงฉากครั้งแรกของหมอลำปีแรกจั่งซี้พี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นได้เปิดฤดูกาล ยายสิทธิ์ก็เชื่อมั่นคือกันว่าคงสิยิ่งใหญ่อลังการมากกว่านี้พี่น้องคะ ความเข้าใจผิดหรือว่าความฟังบ่เข้าใจของหลายๆ คนนะคะ พี่น้องคะ ว่าการที่เพิ่นได้เปิดขายบัตรนะคะ แล้วก็มีคนซื้อบัตรคือเยอะมากอะพี่น้อง ซื้อบัตรกลุ่มปิดเกือบหมื่นอะ 6,000 กว่า 7,000 เลยนะคะ แล้วก็บัตรหน้างานอีก บัตรราคา 100 บาทก็จริง แต่ความตั้งใจที่จะไปดูผลงาน ที่จะไปดูความอลังการที่เพิ่นได้โปรโมทไว้น่ะ คือความตั้งใจของคนเหล่านั้นคือมันเยอะไงพี่น้อง เข้าใจจุดนี้อยู่ค่ะ ยายสิทธิ์เข้าใจตรงนี้นะคะ จั่งใดแล้วนะคะ ก็ฝากแฟนคลับ FC ค่ะ ติดตามดูผลงานครั้งต่อไปหรือว่าสนับสนุนนะคะ แล้วก็ฝากเบิ่งผลงานการเปิดฤดูกาลของหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ ยังมีให้พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เบิ่งอีกหลากหลายพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ